คุณผู้ชมครับ ปูพาไปวันนี้จะพาไปชมความวิจิตรตระการตา ในพระวิหารวัดราชนัดดาที่ถูกปิดไว้นานกว่า 70 ปีเชียวนะครับ แต่ในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานี้ทางวัดได้เปิดพระวิหารให้เข้าชมเป็นเวลา 3 วัน คือวันที่ 30 31 และ 1 ที่ผ่านมานะครับ จากนั้นจะปิดเพื่อทำการซ่อมแซมบูรณะภายในต่อจนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ จึงจะเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะตรงไปที่พระวิหารกันเป็นที่แรกเลยครับ พระประธานในพระวิหาร เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปางห้ามสมุทร ซึ่งเป็นพระประจำสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 ผู้ที่ทรงสร้างวัดนี้ก็เป็นผู้ที่เกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับ วิหารหลังนี้ถูกปิดอยู่นานหลายสิบปี หลายอย่างชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา และเมื่อไม่นานมานี้ได้ทำการซ่อมแซมโดยทางไทยคราฟท์สตูดิโอได้ซ่อมแซมจนสวยงามอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ อีกจุดที่น่าสนใจคือผนังด้านหลังของพระประธานนะครับ เป็นลายปูนปั้นนูนต่ำรูปวิมานพระอินทร์ สองข้างมีฉัตรเบญจา5ชั้นสีทองสวยงาม ทั้งหมดลอยอยู่เหนือช้าง3เศียร ลายวิมานนี้เป็นเครื่องหมายประจำรัชกาลที่ 3 ส่วนภายในวิมานยังมีพระพุทธรูป3องค์ เป็นปางประทานพร1องค์ และปางสมาธิ2องค์ ดูที่ความงดงามของทั้งหมดสิครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่เราได้มาชมกันใกล้ๆขนาดนี้จริงๆนะครับ สำหรับภาพสวยๆที่นำมาให้ชมครั้งนี้นะครับ บางส่วนได้มาจากเพจไทยคราฟท์สตูดิโอต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ต่อจากพระวิหารเราไปกันที่ศาลาการประเรียนครับ ภายในศาลาการประเรียนนี้มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ลักษณะเดียวกับพระบรมรูปหล่อในปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง ขนาดเท่าพระองค์จริง ลงรัก ปิดทอง ประทับยืนอยู่ด้านหน้า ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยสมัยอู่ทองตอนต้น จัดว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีคุณค่าอย่างยิ่งครับ พระอุโบสถวัดราชนัดดารามวรวิหาร ล้อมรอบด้วยแท่นซุ้มสีมา8ซุ้ม ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีภาพจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถด้านหลังพระประธาน เป็นภาพพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า เสด็จลงมาจากชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงแสดงธรรมเทศนาให้แก่พุทธมารดา ส่วนผนังด้านข้างของพระอุโบสถนั้นเป็นภาพสวรรค์ โดยมีองค์ประกอบเป็นภาพท้องฟ้า พระอาทิตย์พระจันทร์ พร้อมด้วยเทวดานางฟ้ากำลังเหาะมาเป็นหมู่ๆนะครับ วัดราชนัดดารามวรวิหาร เป็นพระอารามชั้นตรีชนิดวรวิหาร ในปีพุทธศักราช 2386 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ แก่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดี ซึ่งต่อมาในภายหลังดำรงตำแหน่งเป็นพระอัครมเหสีองค์แรกของรัชกาลที่ 4 ในส่วนโลหะปราสาทนั้น ได้รับการยกย่องว่าเป็นโลหะปราสาทแห่งที่ 3 ของโลก แห่งแรกอยู่ในประเทศอินเดีย แห่งที่ 2 อยู่ในประเทศศรีลังกา ทั้งสองแห่งได้ถูกทำลายไปแล้วนะครับ ปัจจุบันคงเหลืออยู่ที่วัดราชนัดดาวรวิหารเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ขอเรียนว่าโลหะปราสาทนั้นรัชกาลที่ 3 ทรงเริ่มทำการก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช 2389 แต่ต้องมาหยุดชะงักในปีพุทธศักราช 2394 เมื่อครั้งรัชกาลที่ 3 เสด็จสวรรคตนะครับ หลังจากนั้นก็มีการซ่อมสร้างบ้างเป็นครั้งคราว แต่ไม่ถึงกับสมบูรณ์ แต่จะมาสมบูรณ์จริงจังในปีพุทธศักราช 2558 ในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่ได้ดำเนินการบูรณะโลหะปราสาทครั้งใหญ่ และปิดทองที่ส่วนยอดโลหะปราสาทให้เป็นสีทอง ตามพระราชดำริเดิมของรัชกาลที่ 3 เมื่อครั้งแรกสร้างครับ เรื่องราวโดยย่อของวัดราชนัดดารามวรวิหารก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ามีข่าวคราวคืบหน้าเกี่ยวกับการเปิดให้เข้าชมพระวิหารผมจะนำมาแจ้งในโอกาสต่อไปนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรายังคงมีพรุ่งนี้เสมอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ.